ข้อมูล Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ บนเว็บไซต์ทางการ ยืนยันใช้ชิป Helio G เก้าสิบเก้า ให้จอ Super AMOLED และกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีข้อมูลว่าทาง Samsung กำลังจะเปิดตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนามเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศเวียดนาม ก็ได้ list Galaxy A ยี่สิบสี่ ขึ้นบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วครับทำให้เราได้ทราบรายละเอียดสเปคเกือบทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำบนหน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ได้พูดถึงอัตรา refresh rate แต่คาดว่าจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ Samsung Galaxy A ยี่สิบสี่ รันบนระบบบริการ Android สิบสาม ซึ่งอาจครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นชิปเซตระดับกลางยอดนิยมในกลุ่มสมาร์ทโฟนราคาประหยัดครับ มีแรมให้เลือก หก กิก กับ แปด กิก ส่วนรอมให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่มความจำเสริมภายนอกแบบ micro SD card ได้ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ เอ เอส กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มีทั้งหมด สี่ สีคือ สีดำ สีแดง เบอร์ริกันดี้ สีเขียว และสีเงิน แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาและวันวางจำหน่ายออกมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ